หลังการล่มสลายของจักรวรรดิโรมันตะวันตก อิตาลีไม่ได้รวมกันเป็นหนึ่งเดียวอีกต่อไป แต่กลับแตกออกเป็นเมืองรัฐ City State มากมาย แต่ละแห่งมีกษัตริย์ ขุนนาง หรือแม้แต่พ่อค้าผู้มั่งคั่งปกครอง เมืองสำคัญอย่าง Florence Venice และ Milan กลายเป็นศูนย์กลางการค้า ศิลปะและการเมือง Florence มีตระกูล Medici ผู้ร่ำรวยจากการธนาคาร ใช้อำนาจเงินทองสร้างผลงานศิลปะ และสนับสนุนศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ Venice ครองอำนาจทางทะเล ควบคุมการค้าในทะเลเอเดรียติกและเมดิเตอร์เรเนียน ส่วน Milan เป็นศูนย์กลางการทหารและการปกครอง ในยุคนี้ แม้ยุโรปจะถูกเรียกว่ายุคมืด แต่อิตาลีกลับเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน การสร้างสรรค์ และการแสวงหาพลังอำนาจของตระกูลต่างๆ ความขัดแย้งระหว่างเมืองรัฐและตระกูล คือทั้งแรงกดดันและแรงผลักดัน ที่ในที่สุดจะกลายเป็นจุดกำเนิดของยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา ติดตามตอนต่อไป Florence และยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา